เวิลด์ไวด์เวิร์บ ร่วมกับ การรถไฟแห่งประเทศไทย สำนักงานส่งเสริมการจัดประชุมและนิทรรศการ การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย และสายการบินนกแอร์ สวัสดีค่ะ รายการต้มยำทำทัวร์กลับมาแล้วค่ะ และในสัปดาห์นี้เรายกให้เป็นการเดินทางอันแสนพิเศษเลยเลยค่ะ เพราะว่าเรามีโอกาสได้เดินทางโดยรถไฟแบบพิเศษของการรถไฟแห่งประเทศไทยค่ะ ซึ่งตกแต่งกันใหม่ใช้ไล่กว่าเดิม ด้วยที่นั่งกว้างขวาง นั่งสบาย และยังแอบเก๋ด้วยการมีห้องคาราโอเกะไว้โชว์พลังเสียงด้วยเลยค่ะ และที่พิเศษอีกอย่างหนึ่งก็คือเพื่อนร่วมเดินทางของเราเนี่ยแหละค่ะ แต่ละคนถือว่าเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ในวงการกันทั้งนั้นเลยนะคะ แต่เดี๋ยวเราจะไปเที่ยวไหนกันบ้าง ต้องติดตามชมค่ะ
วันนี้เราอยู่ที่อำเภอเชียงคานจังหวัดเลยนะคะ วันนี้ทางการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ภูมิภาคภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ จัดนำผู้ประกอบการที่เป็นเอเย่นต์ด้านไมซ์นะคะ มาสำรวจค่ะ ทัศนศึกษาแหล่งท่องเที่ยว ในพื้นที่จังหวัดอุดรและจังหวัดเลยนะคะ ที่นั้นยืนอยู่ในขณะนี้นะคะ เป็นไฮไลท์หนึ่งนะคะที่กำลังเป็นที่นิยม ใครที่ไม่ได้ใครที่ไม่ได้มาเที่ยวเชียงคานณวันนี้ถือว่าตกเทรนด์แล้วค่ะ
เนี่ยแหละค่ะ มืออาชีพตัวจริง ต้องขอขอบคุณผอ.แอดด้วยนะคะ เป็นปลื้มจริงๆค่ะ เชียงคานเป็นเมืองเล็กๆที่มีเสน่ห์มากๆของจังหวัดเลยค่ะ ด้วยวิถีชีวิตอันเรียบง่ายของคนเชียงคาน รวมถึงบ้านช่องห้องหอต่างๆ ก็ยังคงอนุรักษ์แบบดั้งเดิมไว้เป็นอย่างดีค่ะ และจากตรงนี้ยังสามารถเดินเล่นเลาะริมโขง แอบมองประเทศเพื่อนบ้านทางฝั่งลาวได้อีกด้วยล่ะค่ะ สินค้าที่ระลึกของเขานะคะ ก็มีให้เลือกกันเพลินเลยล่ะค่ะ ทั้งโปสการ์ด สินค้าทำมือ หรือจะเป็นเสื้อยืดลายต่างๆ งานนี้ช็อปกันลืมเหนื่อยเลยล่ะค่ะ
ไปครับ นี่พอดีเลยกับเหมาะกับสาวๆครับ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่โรงแรมภูนาคำรีสอร์ทนะคะ คืนนี้เราจะพักผ่อนกันที่นี่นะคะ หลังจากนี้เดี๋ยวดิฉันจะพาไปทานอาหารเย็นกันถ้าไงตามมาเลยค่ะ
ว้าว สงสัยเราคงจะได้พิธีกรหน้าใหม่สำหรับทริปนี้แล้วล่ะค่ะ ฝีมือจริงๆเลยค่ะ และเย็นนี้เราก็รับประทานอาหารเย็นกันที่ภูนาคำรีสอร์ทนี่เองเลยค่ะ อาหารของที่นี่ก็จะใช้ผักที่ปลูกกันในรีสอร์ทเนี่ยแหละค่ะ มาปรุงเป็นอาหาร และที่สำคัญคือปลอดสารพิษค่ะ ถูกใจสาวๆเขาเลยเลยค่ะ นอกจากอาหารอร่อยแล้ว คืนนี้ยังมีโชว์พิเศษจากน้องๆนักเรียนโรงเรียนด่านซ้าย ให้คณะเราได้รับชมกันด้วยละค่ะ จะเด็ดดวงขนาดไหนนั้นไปดูกันเลยค่ะ
ดินเนอร์วันนี้นะคะ มีของหลายอย่างมาก สิ่งสำคัญคือส้มตำค่ะ แซ่บมากสมกับการที่เรามาอีสานครั้งนี้เลยค่ะ
เอ่อทั้งการแสดงเต้นทั้งผีตาโขนอะไรเองเนี่ยมันมากครับสนุกสนานมากอยากให้ทุกคนมาชมจริงๆเพราะทุกคนเคยได้ยินแต่ชื่อว่าผีตาโขนแต่ไม่เคยได้มาสัมผัสอยากเชิญชวนให้มาสัมผัสครับเพราะเขาจะมีงานผีตาโขน หนึ่งถึงสาม กรกฎาคมนี้ สนุกมากครับ
รายการต้มยำทำทัวร์พาล่องใต้ทะเลตังกับเมืองเก่ากันตัง เที่ยวธรรมชาติกับบ่อน้ำร้อนควนแคง ดำน้ำสี่เกาะ เกาะม้า เกาะไหง ถ้ำเลเขากอบ และพาลอดท้องมังกร รับประกันความมัน เดินทางวันที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ สนใจร่วมสนุกสนานและเดินทางไปกับเรา โทร ศูนย์ แปด หก ห้า สี่ สี่ สอง เก้า เก้า เก้า